ของเช้านี้ พี่ปั๊บตื่นก่อนเพื่อนนะคะ แม่บ่ต้องปลุก ปั๊บเอ้ย ปั๊บไปปลุกพี่ภูมิพี่เพชรหน่อยไปลูกไป ไปลูกไป คันหู ไปจัดการเลยลูกไป บอกตื่นได้แล้วลูก เออ ไปขึ้นไป บอกจัดการเลย บอกตื่นได้แล้วลูก ผวนเก่งวะ ไปเลยขึ้นไปจัดการเลย ไปดึงหูพี่ภูมิพี่เพชรขึ้นมาเลย เจ้าของตื่นก่อนหมู่เว้าได้เลยเพื่อน <laughs> ภูมิเอ้ย เพชร พี่ภูมิพี่เพชรตื่นได้แล้วลูก เออนั่นน่ะ ภูมิเพชรตื่น ปลุกพี่เพชรด้วย ไปปลุกน้องด้วยพี่ภูมิ ยังบ่ทันได้ตื่นดีไอ้อ้วน เพชร พี่เพชรตื่นได้แล้วลูกปะ เพชรซี บอกหน้านี่ กูมอรัน เร็วพี่ภูมิ ไปพาน้องไปกินอาหารเช้าไปแม่เตรียมให้แล้วปะพี่เพชรเอาอะไรแม่ เอา mjölk och flingor แล้ว เนี่ยนั่งบ่ทันได้ตื่นเลย เพชร เพชรจะเอาอะไรอาหารเช้าอ่ะเหลือของเพชร เอาอูบอย โอเคมาลุกขึ้นมา ไปพี่ปั๊บไป อ่ะ ไปนั่งประจำที่ตัวเอง ที่ตัวเองอยู่ไหน โน่นเลย อุ้มว่าเอาลิงงอนซินใช่ไหม ใส่กินกับอะไร
มาพังกอกะ
วลพังข้อกะ ไปใส่เสื้อก่อนถ้างั้นไป เดี๋ยว ใส่เสื้อผ้ากัน ก่อน เขายังไม่ตื่นใช่ไหม ถอดแพมเพิร์สออกเอง ผู้ลางคนถอดแพมเพิร์สออกเอง ไม่ใช่ตัวนั้นไหน ไปแพมเพิร์สน้องมาให้หมาม่าก่อนตัวนึงไป มาออกมาได้แล้วลูกมา